สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง BeITz นั่นเองนะคะ ซึ่งก็หลังจากห่างหายกันไปเป็นเดือนนะคะ วันนี้บุ๋มก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนพร้อมกับคอนเทนต์ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ นั่นก็คือจะเป็นการรีวิว iPhone 13 นั่นเองนะคะ ว่ายังน่าใช้อยู่ไหมในปลายปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าต้นปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองเนาะซึ่งเหตุผลที่บุ๋มจะมารีวิวโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าบุ๋มใช้เครื่องนี้มาเป็นเวลานานมากนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาจริงๆจนถึงตอนนี้เนี่ยก็เกือบ ห้า ปีแล้วนะคะ และบุ๋มเองเนี่ยก็ใช้งานเครื่องนี้มาประมาณ สี่ ปีแล้วเช่นเดียวกันอ่าก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานที่ใช้มาตลอดเวลา สี่ ปีนะคะ และก็ข้อดีข้อเสียต่างๆนะคะ ว่ามือถือเครื่องนี้เนี่ยยังน่าใช้อยู่ไหมในปลายปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าในปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะในเรื่องของราคา iPhone 13 รุ่นเริ่มต้นเนี่ยที่มีความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ในท้องตลาดตอนนี้จะเห็นได้ว่ามือหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าในเรทราคานี้มีคู่แข่งเยอะมากนะคะ และก็แต่ละตัวเนี่ยมีฟีเจอร์ต่างๆที่แบบเฮ้ยเอาชนะตัวนี้ไปได้เลยก็มีนะคะ แต่ในฝั่งของ iPhone เนี่ยสำหรับเรทราคานี้นะคะ บุ๋มมองว่าถ้าเป็นมือสองเนี่ยเราอาจจะได้ iPhone 13 Pro หรือว่า สิบสาม Pro Max เลยก็ได้นะคะ หรือถ้าหากใครหา iPhone 13 มือสองได้เนี่ยบุ๋มไปเช็คราคามาอยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทนะคะ แบบราคาที่เป็นสภาพดีๆหน่อยนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยรุ่นที่น่าสนใจกว่าตัวนี้อย่าง iPhone สิบสี่ หรือ iPhone สิบห้า เนี่ยราคาก็ไม่ได้ห่างกันมากเลยนะคะ และทำไมมันถึงยังคุ้มอยู่ เรามาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ เรื่องแรกเนี่ยก็คือรูปร่างหน้าตาของน้องเขาเองนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าการที่น้องเขาเนี่ยมีกล้องแบบทะแยงแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ ยังเหมือนกับ iPhone สิบสี่ และก็ iPhone สิบห้า อยู่ นั่นก็แปลว่าถ้าหากเราใส่เคสหรือแบบใช้งานในแต่ละวันทั่วไปเนี่ย ถ้าไม่สังเกตจริงๆ ก็คงจะไม่รู้เลยว่ารุ่นนี้เป็น iPhone 13 นะคะ คือดีไซน์เนี่ยยังถือว่าไม่เก่าแก่มากนักนะคะ แต่ <laughs> สิ่งที่ทำให้น้องเขาดูเก่าทันทีเลยเนี่ย ก็คือด้านหน้าค่ะทุกคน เขามีติ่งนะคะที่เป็นบากค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ บ่งบอกถึงการเป็น iPhone รุ่นเก่าแบบสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ iPhone สิบหก iPhone สิบเจ็ด เนี่ยเขาก็ไม่มีติ่งอันนี้อยู่แล้วนะคะ แต่มีรุ่นหนึ่งค่ะที่มีนอกจาก iPhone 13 ก็คือ iPhone สิบหก อี ค่ะทุกคน <laughs> นี่ถ้าจะบอกว่าน้อง สิบสาม ดูเก่าแล้วมาดู iPhone สิบหก อี เก่ากว่าอีกนะคะ แถมยังมีกล้องเดียวแบบนี้ ที่บุ๋มกำลังจะสื่อทั้งหมดเนี่ยก็คือการถือ iPhone 13 ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันยังดูไม่เก่าแล้วก็ยังดูไม่เอาจนเกินไปนั่นเอง อ่า ถือแล้วยังรู้สึกว่าเอ้ยเป็นการใช้ iPhone ที่ยังดูมีราคาอยู่นะคะและในส่วนของเรื่องน้ำหนักเนี่ยตัวนี้ก็คือพกพาไปไหนมาไหนสะดวกมากๆนะคะด้วยความที่หน้าจอของเขามีขนาดเพียงแค่ หกจุดหนึ่ง นิ้วและแบตเตอรี่ของเขาก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายนะคะทำให้น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยบุ๋มจับแล้วรู้สึกเบายังไงทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกเบาอย่างนั้นอยู่นะคะไปจับพวก Android ที่แบตเยอะๆเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า iPhone 13 เครื่องนี้เนี่ยเบานะคะและในส่วนของเรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวันการไถฟีด TikTok ไถฟีด Facebook ต่างๆโซเชียลมีเดียเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ยังคงทำได้ดีลื่นไหลมากๆนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นจอที่มี refresh rate เพียงแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะคะน้องเขาก็ยังถือว่าลื่นไหลมากๆอยู่นะคะเออสำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานทั่วไปนะคะสำหรับเอ่อเอาไปโอนเงินใช้แอปธนาคารหรือว่าเอาไว้ไปถ่ายรูปดู TikTok ดูหนังฟังเพลงต่างๆเนี่ยก็ยังทำได้ดีมากๆอยู่นะคะและหน้าจอของเขานะคะก็เป็นจอ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ นะคะหรือว่าจอ โอ แอล อี ดี นะก็ให้สีสันที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะเวลาดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างทำได้ดีในเรื่องของสีสันต่างๆเนี่ยบุ๋มรู้สึกว่ามันแทบไม่ได้ต่างจาก iPhone รุ่นใหม่ๆเลยนะคะในความรู้สึกส่วนตัวนะดังนั้นใครจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันบุ๋มมองว่ายังคงผ่านอยู่นะคะสำหรับในปีนี้หรือว่าปีหน้านั่นเองและเรื่องต่อไปก็คือจะเป็นในเรื่องของกล้องนะคะกล้องหลังทั้งสองตัวเนี่ยสิบสองล้านพิกเซลทั้งสองตัวก็จะมีเป็นเลนส์ธรรมดาแล้วก็เลนส์ ultra wide นั่นเองนะคะส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็ให้ความละเอียดอยู่ที่สิบสองล้านพิกเซลเช่นเดียวกันค่ะมองตรงนะคะว่า skin tone ของรุ่นนี้นะคะทำได้ค่อนข้างดีเลยในส่วนของกล้องหน้าอ่ะบูมจะถ่ายแบบสดๆตอนนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูรูปไปพร้อมๆกัน ในกล้องหน้าเนี่ยสำหรับสาวๆที่เอาไว้ไปถ่ายเซลฟี่หรือว่าเอาไว้ไปถ่ายสตอรี่ลง ไอ จี ต่างๆเนี่ยบุ๋มว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะคะและในส่วนของกล้องหลัง สิบสอง ล้านพิกเซลทั้ง Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Wide เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะคะในที่ที่มีแสงเยอะนะแต่ว่าถ้าหากที่แสงน้อยเมื่อไหร่เนี่ยบุ๋มรู้สึกว่าถ่ายไม่สวยแล้วนะคะเพราะว่าโหมดกลางคืนของน้องเขาเนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนักนะคะทุกคนอันนี้ต้องยอมรับตรงๆเลยว่าถ่ายกลางคืนเนี่ยไม่รอดนะคะแต่ว่าถ่ายกลางวันในที่แสงเยอะเนี่ยยังรอดนะคะและในส่วนของวิดีโอนะคะตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ได้นะคะใน rate ราคานี้ในความเป็น iPhone นะคะที่สามารถถ่ายได้เนี่ยบุ๋มรู้สึกว่าเป็นหนึ่งอย่างที่คุ้มมากๆสำหรับใครที่จะเอาไปถ่ายพวกคอนเทนต์ต่างๆนะคะหรือว่าเอาไปถ่ายพวก vlog เนี่ยยังถือว่าโอเคดีอยู่นะและอีกอย่างนึงที่บุ๋มชอบมากๆในส่วนของกล้องวิดีโอของเขาเนี่ยก็คือกล้องหน้าก็ smooth มากนะคะแบบเวลาเราเดินเราอะไรอย่างเงี้ยมันแทบจะไม่รู้สึกถึงความสั่นไหวเลยนะคะและกล้องหลังก็เหมือนกันทำได้ดีมากๆนะคะในส่วนของการกันสั่นเนาะเขาก็บันทึกเสียงได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะเสียงจากวิดีโอเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ถ้าหากเราลองบันทึกเสียงตอนนี้เลยก็ได้มาสวัสดีค่ะนี่ก็เป็นการลองบันทึกเสียงใน iPhone 13 นะคะในปี สองพั พันยี่สิบห้า เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งไมค์ที่ชัดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ต้องการเอาไปไลฟ์สดขายของนะคะ หรือว่าต้องการเอาไปถ่ายคอนเทนต์นะคะ ก็จะได้คุณภาพเสียงที่ค่อนข้างโอเคเลย แบบที่ไม่ต้องต่อไมค์แยกนะคะ แต่ว่ายังไงซะการต่อไมค์แยกมันก็ดีกว่าอ๋อแล้วก็อีกหนึ่งข้อเสียที่บุ๋มไม่ชอบเลยนะคะ พูดถึงการต่อไมค์แยกเนี่ยก็คือ ด้วยความที่น้องเขาเป็น Lightning ทุกคน เวลาเราซื้อไมค์เนี่ยเราก็ต้องดูไมค์ที่มันเป็นพอร์ต Lightning ใช่ไหม และถ้าหากเป็นไมค์ที่เป็น Type C แบบเนี้ย จะไม่สามารถใช้ร่วมกับ iPhone ตัวนี้ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าหงุดหงิดมากนะคะสำหรับรุ่นนี้ ใครได้ใช้ iPhone 13 เนี่ยก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยยังเป็นพอร์ตรุ่นเก่าอยู่นั่นเอง และเรื่องต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็มีแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะคะ ถ้าหากเทียบใน rate ราคาเดียวกันในท้องตลาดเนาะ ถามว่าการใช้งานจริงเป็นยังไง มันตัวเลขมันดูน้อยก็จริงนะคะ แต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ย ถ้าหากไม่ได้ใช้งานหนักมากนะคะ จะอยู่ได้ที่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ซึ่งก็อยู่ได้แบบครึ่งวันแบบสบายๆเลยนะ แต่ถ้าหากใครที่เป็นคนชอบเล่น TikTok เข้าโซเชียลมีเดียแบบอุ๊ยชอบอัปเดตข่าวสารถ่ายนั้นถ่ายนี่ลงเรื่อยๆเนี่ยไม่พอแน่นอนนะคะ และเป็นอะไรไม่รู้นะคะทุกคนพออัปเดต iOS ใหม่ ข้อเสียของรุ่นนี้หลักๆเลยก็คือแบตไหลแบบมากๆนะคะ iOS ล่าสุดที่บุ๋มอัพนะคะ เป็น iOS ที่ ยี่สิบหก แบตเตอรี่ครึ่งวันเอาไม่อยู่แล้วนะคะ แถมยังร้อนไวแบบสุดๆไปเลย นี่คือข้อเสียหลักๆเลยที่ต้องบอกเลยว่าถ้าหากใครจะใช้รุ่นนี้นะคะ ก็ต้องรับในส่วนนี้ได้เนาะ <laughs> เพราะด้วยความที่น้องเขาก็มีอายุ สี่ห้า ปีมาแล้วนะคะ ในการ optimize ต่างๆ ของการระบายความร้อนหรือว่าการประหยัดแบตเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับรุ่นใหม่ๆนั่นเอง แต่ feeling ในการใช้ตอนแรกๆเนี่ยบุ๋มรู้สึกว่ามันเป็น iPhone ที่แบตอึดนะคะ เพราะว่าเทียบกับพวก iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบ อะไรอย่างเงี้ย มันดูเป็น iPhone ที่แบตอึดเลย เออ ใช้งานได้สบายมาก แต่พอเราใช้งานไปนานๆนะคะ มันก็จะมีแอปต่างๆที่กินทรัพยากร แล้วก็การอัปเดตใหม่ๆที่จะกินทรัพยากรมากขึ้น กินแบตมากขึ้น มันจึงทำให้กลายเป็น iPhone ที่แบตไหลนะคะในปัจจุบัน ดังนั้นใครจะซื้อ iPhone 13 ไปใช้เป็นเครื่องหลักนะคะ ต้องมี power bank ติดตัวไปด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะไม่สามารถอยู่ได้ทั้งวันแน่นอน <laughs> ต่อไปขอมาสรุปในเรื่องที่บุ๋มชอบ แล้วก็เรื่องที่บุ๋มไม่ชอบเกี่ยวกับ iPhone 13 นะคะ เรื่องที่บุ๋มชอบหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องกล้องนะคะ แล้วก็การใช้งานทั่วไปที่เป็นการไถฟีดเป็นการดู TikTok ที่แบบไม่ได้ดูแบบติดต่อกันเป็นเวลานานมากๆเนี่ยรุ่นนี้ทำได้ดีนะคะ แล้วก็เรื่องของลำโพงอ่ะตัวนี้ลำโพงดีนะคะสำหรับบุ๋มฟังเพลงแล้วแบบเออมันตัวเล็กแต่แบบมันฟังเพลงได้มิติที่ค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็ในสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นของเรื่องไมค์เนาะ ไมค์ชัด แล้วก็กล้องหน้าสวย วิดีโอสวย ถ่ายดูดี frame rate ก็ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญการเล่นเกมเนี่ยยังถือว่าลื่นไหลอยู่นะคะ และในส่วนที่ไม่ชอบนะคะ ก็เป็นคล้ายๆกับในส่วนที่ชอบนิดนึงก็คือ การใช้งานต่อเนื่องนานๆเนี่ยจะรู้สึกถึงการกระตุกได้แบบชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เครื่องเริ่มร้อนแอปต่างๆจะรันได้ช้าขึ้นนะคะ แล้วก็บางทีก็จะมีค้างไปเลย หรือว่าเด้งออกจากหน้าแอปไปเลยก็มีนะคะ แล้วก็ที่ไม่ชอบอีกเนี่ยก็คือการอัปเดตใหม่ๆ แล้วมันทำให้ iPhone 13 ของเรามันดูแย่ลงนี่แหละค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่บุ๋มแบบไม่ค่อยจะชอบเลย และก็ไม่ชอบที่แบตมันไหลมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และที่สำคัญอย่างที่บอกมันร้อนเร็วนะคะสำหรับบุ๋มนะ เพราะว่าบุ๋มเป็นคนที่อยู่กับมือถือแบบตลอดทั้งวันไง ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างร้อนเร็วนะคะ ถ้าเทียบกับพวกรุ่นใหม่ๆเนาะ โอเค ก็ถ้าถามว่ารุ่นนี้เหมาะกับใครนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานมือถือหนักๆ อาจจะเหมาะกับคนที่แค่มีโทรศัพท์สักเครื่องนึงเอาไว้ใช้งานทั่วไป เอาไว้แบบถ่ายวิดีโอแบบไม่ได้จริงจังมากนักนะคะ หรือสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดแล้วอยากใช้ iPhone สักเครื่องหนึ่งนะคะ บุ๋มรู้สึกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้คิดเยอะนะคะ เรื่องสเปคเนี่ย ตัวนี้ก็ยังคุ้มอยู่นะคะ เพราะว่าคะแนน AnTuTu เนี่ยก็ประมาณล้านสี่นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะ และก็ต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ ไม่ได้เหมาะกับคนที่ต้องการเล่นเกมหนักๆ เพราะว่าเครื่องนี้มันร้อนเร็วใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไม่ได้เหมาะกับคนที่ต้องการแบตอึดนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ก็แบตไหล แล้วก็ไม่ได้เหมาะกับคนที่จะเอาไปวิ่งงานเป็นไรเดอร์ เพราะส่วนตัวบุ๋มมองว่าด้วยความที่มันร้อนเร็วแล้วก็แบตไหลเนี่ย พี่ๆไรเดอร์อาจจะรำคาญได้เวลาน้องมีอาการร้อน แสงหน้าจอเนี่ยมันก็จะ drop ลงด้วยนะคะ ดังนั้นอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่เนาะ โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของบุ๋มเองนะคะ ก็จะหากใครมีความเห็นยังไงแตกต่างจากบุ๋มเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูได้นะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ก็จะหากใครชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้บุ๋มมาทำคลิปบ่อยๆนะคะ หรือว่าอยากให้บุ๋มมารีวิว iPhone สิบหก อี เครื่องนึงของบุ๋มเนี่ย ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย